เรื่องย่อ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคองค์ประกันหงสา พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองทรงกรีธาทัพเข้าตีราชอาณาจักรอยุธยา โดยได้เข้ายึดครองหัวเมืองฝ่ายเหนืออันมี เมืองพิษณุโลก เป็นราชธานีได้เป็นผลสำเร็จครั้งนั้น สมเด็จพระมหาธรรมราชา เจ้าแผ่นดินครองเมืองพิษณุโลก พระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศวรหรือพระองค์ดำ จำต้องยอมอ่อนน้อมต่อพระเจ้าบุเรงนอง เพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตอาณาประชาราษฎร์มิให้ต้องมีภัยอันตราย และจำต้องยอมร่วมกระบวนทัพพม่าเข้าตีกรุงศรีอยุธยา ศึกครั้งนั้น สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเจ้าแผ่นดินอยุธยาทรงยอมเจรจาหย่าศึกกับพม่ารามัญ และถวายช้างเผือกสี่เชือกทั้งให้ สมเด็จพระราเมศวร ราชโอรส เสด็จไปประทับยังนครหงสาวดีตามพระประสงค์ของกษัตริย์พม่า ข้าง สมเด็จพระมหาธรรมราชา ก็จำต้องถวายตัว สมเด็จพระนเรศวร ราชโอรสองค์โตซึ่งมีพระชนมายุได้เพียงเก้าชันษาไปเป็นองค์ประกันประทับยังหงสาประเทศเช่นกัน ด้วยพระปรีชาสามารถด้านพิชัยยุทธทั้งยังองอาจกล้าหาญ สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงเป็นที่รักใคร่ของพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง ประดุจพระราชบุตรร่วมสายสันตติวงศ์ และทรงมีสายพระเนตรยาวไกลเห็นว่าสืบไปเบื้องหน้า สมเด็จพระนเรศวรจะได้ขึ้นเป็นใหญ่ในอุษาคเนย์ประเทศ จึงทรงปลูกฝังให้สมเด็จพระนเรศวรผูกพระทัยรักแผ่นดินหงสา เพื่อจะได้อาศัยเป็นผู้สืบอำนาจอุปถัมภ์ค้ำชูราชอาณาจักรซึ่งพระองค์ทรงสถาปนาขึ้นด้วยความยากลำบาก และหาได้วางพระทัยในพระราชโอรส พระเจ้านันทบุเรง และพระราชนัดดา มังกอยอชวา ด้วยทรงเล็งเห็นว่าราชนิกุลทั้งสองพระองค์นั้น หาได้เป็นผู้ทรงคุณธรรมเหตุนี้จึงเป็นชนวนให้ พระเจ้านันทบุเรง และราชโอรสมังกอยอชวา ขัดพระทัยทั้งผูกจิตริษยา สมเด็จพระนเรศวร ตลอดมา นับแต่เริ่มเข้าประทับในหงสานคร พระเจ้าบุเรงนองทรงโปรดให้ พระมหาเถรคันชอง พระรามัญผู้มากด้วยวิทยาคุณและเจนจบในตำราพิชัยสงคราม เป็นพระอาจารย์ถ่ายทอดศิลปวิทยาการแก่ สมเด็จพระนเรศวร ยังผลให้ยุพราชอยุธยาเชี่ยวชาญการยุทธกลช้างกลม้ากลศึกทั้งข้างอยุธยาและข้างพม่ารามัญหาผู้เสมอเหมือน พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง หก ปีต่อมา สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเจ้าแผ่นดินอยุธยาเสด็จออกผนวชและสถาปนา สมเด็จพระมหินทราชโอรสองค์รองขึ้นเสวยราชสมบัติสืบแทน สมเด็จพระมหินทร์ทรงคลางแคลงพระทัยในความจงรักภักดีของสมเด็จพระมหาธรรมราชา มาแต่ครั้งสงครามชิงช้างเผือกเมื่อหกปีก่อนขณะที่เจ้าแผ่นดินพิษณุโลกก็หาได้ยำเกรงสมเด็จพระมหินทร์เช่นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ กษัตริย์อยุธยาพระองค์ใหม่จึงหันไปสมคบกับสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช พระเจ้ากรุงศรีสัตนาคนอุตรล้านช้างร่มขาว ร่วมกันเข้าตีเมืองพิษณุโลกแต่กระทำการมิสำเร็จ พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง เห็นเชิงสบโอกาสจึงยกทัพใหญ่เข้าตีกรุงศรีอยุธยาอีกคำรบ ครั้งนั้น สมเด็จพระนเรศวร ร่วมโดยเสด็จมากับทัพหงสาและทรงประทับอยู่เพียงเมืองพิษณุโลก มีเพียง สมเด็จพระมหาธรรมราชา โดยเสด็จกษัตริย์หงสาลงมากรุงศรีอยุธยา ด้วยตั้งพระทัยจะเกลี้ยกล่อมให้ สมเด็จพระมหินทร์ยอมสวามิภักดิ์พระเจ้าบุเรงนอง เพราะเล็งเห็นว่าอยุธยายากจะต่อรบเอาชัย แม้ศึกครั้งนั้น สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงลาผนวดมาบัญชาการรบด้วยพระองค์เอง แต่อยู่ได้มิช้านานก็เสด็จสวรรคตระหว่างศึกกรุงศรีอยุธยาก็เสียแก่พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง สมเด็จพระนเรศวร ซึ่งประทับอยู่ยั้งยังนครพิษณุโลกแต่ต้นศึกทรงรู้ซึ้งว่า สมเด็จพระมหาธรรมราชา พระราชบิดามิได้คิดคดเป็นกบฏต่อแผ่นดิน แต่ก็หาได้เห็นด้วยกับการอ่อนข้อสวามิภักดิ์พม่ารามัญ น้ำพระทัยอันมั่นคงเด็ดเดี่ยวนั้นถึงแม้จะมิได้แพร่งพราย แต่ก็ประจักษ์อยู่ในหมู่ข้าราชบริพารใกล้ชิดผู้รักและหวงแหนในเอกราชของแผ่นดิน จึงพากันนิยมในน้ำพระทัยแลพร้อมใจถวายความจงรักภักดีแต่นั้นมา ครั้นเสร็จศึกอยุธยาพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง สมเด็จพระมหาธรรมราชา ทรงถวาย พระสุพรรณกัลยา พระพี่นางสมเด็จพระนเรศวร แก่พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองและสมเด็จพระมหาธรรมราชา ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ครองกรุงศรีอยุธยา ครั้นลุปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ พระสุพรรณกัลยา และขอตัว สมเด็จพระนเรศวร จากพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองเสด็จกลับยังเมืองพิษณุโลกเพื่อช่วยราชการข้างอยุธยาและโปรดให้สมเด็จพระนเรศวรเสวยราชครอง เมืองพิษณุโลกเป็นใหญ่เหนือหัวเมืองเหนือทั้งปวง